เวลาคุณย่า คุณย่าเชยจะไป บรรทมแล้วพี่น้อง <laughs> ไปไปไปนอนแล้ว <laughs> นั่งนานหลายปวดเอวค่ะ <laughs> คุณย่าเราจะไปนอนแล้วค่ะ คุณย่ากลับไปเองมาเองได้ คุณย่ามี มีขาวิเศษว่าสั้น เออ ค่อยๆไปนั่นฝึกการเดินให้คุณย่าอ่านอ่านอ่าน <laughs> อ่าเออ
เฮ้ย
เมื่อยไหมย่าเมื่อยไหม
ก็ยังดี มันเจ็บเอว
นี่ต้องไปไปนอนเนาะไปนอนเหยียดหลัง
อืม
อุ้มไปซับเป็นไรมันจีไวกว่าละมั้ง
ฮะ
อุ้มไปมันจีไวกว่าละมั้ง
อ้าว
<laughs> นั่นแหละคุณย่าเขาไปนอนแล้วพี่น้อง บ้านคุณย่าก็อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยใกล้ๆสะดวกสบาย ให้คุณย่าเราออกกำลังกายยืดแข้งยืดขาเนาะ วันนี้ลมเย็นสบายบ่มีแดด โอ้พี่เหลิมแกทำอะไรอยู่นั่นน่ะ ปลูกอะไรพี่เหลิม โอ้ยแกก็ขยันแท้เนาะ แล้วไปดูพี่เหลิมปลูกผักก่อน อ่ะมาส่งคุณย่าถึงแค่นี้แหละ นี่ เอ้าคุณพี่ชาติเราก็อยู่พี่ชาติเขาถามว่ายังอยู่อีกเออเอ๋ถามว่า <laughs> วานลงคลิปไปเอ๋ถามว่ายังอยู่อีกแล้วพี่ว่าซะ <laughs> เอ๋เอ๋ เอ๋กุ้ยอ่ะ เออคอมเมนต์ถามยังอยู่อีกแล้วพี่ว่าซะ <laughs> ตะเพิ่นว่า เจ๊เจ๊เอาขนมมาขายซื้อเหล้านี่ตะเพิ่นถาม <laughs> คอมเมนต์แซวแก เออพี่เพื่อน ไอ้ไอ้คิกมันเอาขนมมาขายซื้อเหล้านี่เจ๊ตะเพิ่นว่า <laughs> อะไรบอนบอนนอนย่าเราไปดูพี่เหลิมแกปลูกอะไรเนาะพี่น้อง
อันนี้ปลูกเลยปืนหนังเฉย
อ๋อกำลังทำแปลงเนี่ย
จ้า
ที่ปลูกอะไรคุณพี่
อันนี้ที่ปลูกหอมก่อน
โอ้กันเขารั่วไว้กันไก่เนาะ
จ้า
ฝั่งนี้ปลูกอะไรมันตอนเนี่ย
หลายอย่างมะเขือพริกมันบวบ
อันนั้นก็ของพี่เหลิมนี่ฝั่งเนี่ย
จ้ะ
โอ้ นี่ดอก
อันนี้เดี๋ยวจะเอาหอมมาแต้ม
อืมอืมอืม โอ้ดินดีตัวนี้มันว่าแม่นดินแดงเนาะเป็นดินดินดำปลูกผัก
จ้ะ
ปลูกผักงามด้วยเนี่ย
ก็นี่แหละเดี๋ยวที่ทำแปลงเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังจะได้ปลูก
อืมปลูกผัก
แล้วว่าจะไปตากเขากัน
ปลูกผักไว้กินเอง
จ้ะ
นั่นแหละแล้วว่าจะไป
มีต้นขนุนน้ำ
เขากำลังเกี่ยว
อ้าว คุณย่า <laughs>
ก็เลยมาไอ้ทำแปลงเดี๋ยวจะเอาแกบมาใส่
เออ เออเออได้กิน
รดน้ำไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปลูก
ได้อยู่พี่ดินมันดำงามเดียเนี่ย
จ้ะ
เออดินดำงาม
สกูเป็นหัวดีดีสกูแบบ
เออดินมันร่วนเนี่ยดินร่วน
อือ
มองดูก็รู้เหรอ
ปีหน้าจีปลูกสกูหมดนี่น่ะ
เออเออเออสักครู่
หัวใหญ่ดีสกูไทยน่ะ
เออเออแบบแบบตะก่อนน่ะเนาะ
จ้ะนี่ได้มีสองกอ
อืม อืม
ขุดไปต้มให้ยายกินแล้ว
เออ <laughs> ยายปวดหลังยายมานอนแล้ว
ไปล้างแผลแล้ว นั่งนานไม่ได้แล้วยาย
ไปแล้วครับไปล้างแผลแล้วครับอีกนานอีกนาน <laughs> ยายชามอีกนานการล้าง
นั่นแกบอกปล่อยติดติดเชื้อไว้
ติดเชื้อ